สวัสดีครับผมบาสเทพบอลนะครับสวัสดี เอฟ ซี บาสเทพบอลทุกท่านด้วยครับ เอฟ ซี หน้าช่อง เอฟ ซี ในครอบครัวเทพบอล เอฟ ซี จากสปปลาวแล้วก็ เอฟ ซี ในสปอนเซอร์ใหญ่ทุกๆคนเลยนะครับกับค่ำคืนวันนี้ครับค่ำคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับฟุตบอลเข้มข้นและน่าสนใจเหมือนเดิมนะครับตัวผมในช่องนี้เหมือนเดิมครับหยิบยกมาให้สามทีมนะครับสามทีมที่น่าไปแยกเน้นใส่หนักในค่ำคืนวันนี้กันนะครับรับประกันผลกำไรให้ที่ผมได้มีบทวิเคราะห์วิจารณ์มาแล้วนะครับและศึกษามาแล้วว่าคืนนี้น่าจะไปในทิศทางไหนนะครับคลิปนี้มีคำตอบนะครับแต่ก่อนจะไปนะครับผมขอฝากครอบครัวไว้ก่อนเลยนะครับในครอบครัวของเรา วี ไอ พี เทพบอลนะครับยังฟินฟินจุกจุกบวกกันทุกวันจริงๆนะครับกับแนวทางครบทุกชนิดกีฬาที่พวกผมได้วางแนวทางกันไว้ให้บรรยากาศประมาณนี้เลยนะครับฟินฟินจุกจุกกันจริงๆในครอบครัวเรานะครับบวกกันทั้งวันจริงๆเมื่อวานนี้ก็แตกกันเละตุ้มเป๊ะกันไปหมดก็ยินดีด้วยกับพี่ๆสมาชิกในครอบครัวนะครับที่ตามแนวทางของทุกคนไปครับตัวผมบาสเทพบอลครับพี่เข้มเทพบอลน้องเบนเทพบอลน้องเดนัทเทพบอลและก็โอโรสเทพบอลนะครับก็วางแนวทางให้กันตลอดทั้งวันทั้งคืนและก็ฟินจริงๆนะครับยินดีต้อนรับนะครับพี่ๆท่านไหน เอฟ ซี ท่านไหนที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วยังไม่มีครอบครัวกีฬาดีๆอยู่ไม่มีครอบครัวฟุตบอลดีๆอยู่ผมยินดีต้อนรับในทุกๆวันเข้ามากันทุกวันจริงๆนะครับตอนนี้ก็มีสามกลุ่ม วี พี เข้าไปแล้วนะครับเฉพาะเทพบอลนะครับจิ้มเข้ามาใต้รูปโปรไฟล์ของผมเปิดใจครับอ่านสักนิดและจิ้มเข้ามาเป็นเพื่อนกันในการขอเข้าร่วมกลุ่ม วี พี ของเราฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับคุณได้รับแนวทางฟุตบอลดีๆก่อนใครครบทุกคู่ครบทุกลีกนะครับถ้าอยากได้กันแนวทางฟุตบอลสดเราก็มีให้ตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับสปอนเซอร์ของผมครับมั่นคงปลอดภัยไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนอยู่ที่ไหนไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยมาอยู่กับผมมาอยู่กับเรานะครับมาอยู่กับบาสเทพบอลมีปัญหาถ้าเป็นสมาชิกของผมนะครับผมจัดการให้ทุกกรณีนะครับค่ำคืนวันนี้ครับผมจัดมาให้แล้วสามทีมที่น่าเลือกเชียร์นะครับจะเป็นคู่ไหนบ้างนั้นรับชมได้ในคลิปนี้ครับ คู่แรกนะครับเรามากันที่ศึกลีกเอิงฝรั่งเศสครับไปกันที่พาร์คเดอะแปงนะครับก็เป็นทางด้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนด้านของนีสนะครับคู่นี้ก่อนเกมครับปารีสอันดับที่หนึ่งของตารางครับส่วนนีสอันดับที่ห้าของลีกเอิงในตอนนี้นะครับคู่นี้คิกออฟเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าปารีสได้เปรียบครับบังคับชนะสองประตูขึ้นไปกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ครับหนึ่งประตูคือยกเย้านะครับเจอกันมาในหนล่าสุดครับเป็นเกมแรกในฤดูกาลนี้นะครับก็เป็นทางด้านของนีสเสมอกับปารีสมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังของทั้งคู่ครับอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงครับห้านัดหลังเอาชนะคู่แข่งสามเกมเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งเกมนะครับในห้านัดหลังสุดของพวกเขานะครับส่วนนีสครับห้านัดหลังเอาชนะคู่แข่งได้แค่เกมเดียวครับเสมอสองแล้วก็แพ้สองเกมในห้านัดหลังสุดของพวกเขานะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับนะครับหลุยส์ เอริเก้กุนซือครับไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแม้แต่คนเดียวเลยนะครับแต่วันนี้ยังไงต้อง rotation อย่างแน่นอนครับก็เดี๋ยวจะมีบทวิเคราะห์วิจารณ์ให้ไปนะครับส่วนทางด้านของนีสนะครับตัวแบนไม่มีตัวเจ็บมีหนึ่งตัวครับเอนดองเบเล่ที่มีการบาดเจ็บนอกนั้นกุนซือก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามในค่ำคืนวันนี้นะครับส่วนแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกมองกันสำหรับวันนี้ครับมองนีสทีมเยือนได้เลย นะครับวันนี้ปารีสได้เปรียบทุกอย่างครับแต่กลางสัปดาห์หน้านะครับมีเกมสำคัญครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ต้องไปเยือนอาร์เซนอลนะครับและตอนนี้ปารีสแซงต์แชร์แมงได้แชมป์ลีกเอิงไปแล้วผมคิดว่ายังไงหลุยส์อินริเก้จัดสำรองลงเต็มสูบแน่นอนนะครับในค่ำคืนวันนี้ผมมองว่าไม่เอาจริงเอาจังอย่างแน่นอนคงไปเอาจริงจังกับทางด้านของ ยู ซี แอล มากกว่านะครับมันจะเปิดทางให้นีสนะครับที่วันนี้น่าจะจัดตัวจริงลงทั้งหมดผมคิดว่าสู้ได้นะครับอย่างน้อยจะแพ้จริงๆไม่เกินหนึ่งประตูอย่างแน่นอนนะครับหรือบางทียันเสมอได้ด้วยซ้ำไปให้อยู่ลองนีสนะครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังอย่างแน่นอนครับ สอง สามหนึ่งสอง คู่ที่สองนะครับเรามากันที่ศึกฮอลแลนด์พรีเมียร์ลีกครับก็เป็นทางด้านของเฟียนูดครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนด้านของสโวนะครับคู่นี้ก่อนเกมครับเฟียนูดอันดับที่สามของตารางส่วนสโวอันดับที่สิบสี่ของตารางพรีเมียร์ลีกฮอลแลนด์ในตอนนี้ครับคู่นี้คิกออฟกันเวลาตีสองตรงบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองครับเฟียนูดได้เปรียบครับบังคับชนะสองประตูขึ้นไปกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ครับเจอกันมาในหนล่าสุดเป็นสโวเปิดบ้านพ่ายกับทางด้านของเฟียนูดมาถึงหนึ่งประตูต่อห้าครับแมตช์ล่าสุดที่เจอกันมานะครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังของทั้งคู่ครับเฟียนูดฟอร์มดีมากๆในห้าหลังเอาชนะคู่แข่งห้าเกมรวดเลยนะครับไม่แพ้ไม่เสมอใครถือว่ามีฟอร์มที่ดีมากๆเลยนะครับส่วนสโวครับในห้าหลังเอาชนะคู่แข่งหนึ่งเกมเสมอสามแล้วก็แพ้หนึ่งเกมครับก็หนักไปทางเสมอนะครับในช่วงนี้ของสโวนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมเฟียนูดของกุนซือโรบินฟานเบอร์ซี่ครับจะขาดก็ตัวผู้เล่นเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับก็โทมัสบีแลนครับนะครับมีการบาดเจ็บคาวินสเตงมีการบาดเจ็บนะครับแล้วก็เคสแตนทิมเบอร์ครับมีการบาดเจ็บทั้งหมดนอกนั้นเขาก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามในค่ำคืนวันนี้สำหรับโรบินฟานเบอร์ซี่กุนซือของเฟียนูดในเกมนี้นะครับส่วนทางด้านของทางฝั่งทีมเยือนอย่างสโวครับวันนี้จะขาดตัวผู้เล่นครับก็หน้าเดิมๆอย่างชิตานครับกูเยอร์ที่มีการบาดเจ็บครับลักซีมีการบาดเจ็บทั้งหมดนอกนั้นกุนซือก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามในค่ำคืนวันนี้เช่นเดียวกันนะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกมองกันนะครับผมอยากให้มองทางด้านของ เฟนูดรอตเทอร์ดัมไปได้เลยนะครับวันนี้ได้เปรียบทุกอย่างนะครับได้เล่นในบ้านตัวเองศักยภาพทีมตัวเล่นต่อหน้าแฟนบอลนะครับแล้วก็กำลังลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยผมมองว่าเกรดฟุตบอลสู้กันไม่ได้ครับสำหรับสโวนะครับยังไงก็สู้เฟียนูดไม่ได้อยู่แล้วนะครับเกรดตัวผู้เล่นดูดีกว่ากันเยอะและช่วงนี้ฟอร์มดีมากๆจริงสำหรับเฟียนูดนะครับหนึ่งประตูมาไวไหลลูกสองอย่างแน่นอนสำหรับทางด้านของเจ้าบ้านเฟียนูดรอตเทอร์ดัมวันนี้เชียร์พวกเขาครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังอย่างแน่นอนครับ คู่ที่สามนะครับคู่สุดท้ายเรามาปิดท้ายกันด้วยฟุตบอลโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกกันนะครับก็เป็นด้านของฟามาริเกาครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนด้านของสปอร์ติ้งบาก้าครับคู่นี้ก่อนเกมฟามาริเกาอันดับที่เจ็ดของตารางครับส่วนบาก้าอันดับที่สามนะครับลีกของโปรตุเกสในตอนนี้นะครับคู่นี้คิกออฟเวลาตีสองครึ่งบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าบาก้าบุกมาได้เปรียบครับบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ครับก็ เสมอไม่ได้นะครับคือตุยนะครับต้องบังคับชนะสำหรับบาก้าในเกมนี้นะครับคู่นี้นะครับก็เคยเจอกันมาในหนล่าสุดครับเป็นบาก้าเสมอกับฟามาริเกาในบ้านของเขาครับสามประตูสามแมตช์แรกที่เจอกันมาในฤดูกาลนี้นะครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังของทั้งคู่ครับฟามาริเกาในห้านัดหลังเอาชนะคู่แข่งสามเกมครับแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งเกมนะครับก็ถือว่ามีฟอร์มที่ดีพอสมควรนะครับส่วนบาก้าฟอร์มดีกว่าในห้านัดหลังเอาชนะคู่แข่งสี่เกมเสมอหนึ่งไม่แพ้ใครถือว่ามีฟอร์มที่ดีในตอนนี้นะครับคู่นี้ความพร้อมก่อนเกมครับทางด้านเจ้าบ้านอย่างฟามาริเกาครับจะขาดตัวติดโทษแบนหนึ่งตัวคืออาดันล่านะครับที่ติดโทษแบนในเกมนี้นอกนั้นก็ไม่มีตัวเจ็บเพิ่มเติมครับก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนสปอร์ติ้งบาก้าครับวันนี้จะมีข่าวดีครับได้โรเจอร์เฟรนเดสกลับมานะครับที่นะครับหายเดี้ยงกลับมาแล้วนอกนั้นกุนซือก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามในค่ำคืนนี้เช่นเดียวกันนะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกมองกันผมอยากให้มองทางด้านของฟามาริเกานะครับทีมเจ้าบ้านนะครับจริงอยู่ครับสปอร์ติ้งบาก้ามีทีมศักยภาพทีมที่ดีอยู่แต่วันนี้ฟามาริเกาได้เปรียบที่เล่นในบ้านได้เปรียบแรงเชียร์จากแฟนบอลและเป็นทีมที่เล่นในบ้านดีด้วยนะครับผมมองว่าจะสู้ได้นะครับบาก้าเป็นทีมที่ดีก็จริงแต่เล่นเกมเยือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับถ้าสังเกตในช่วงหลังๆเป็นทีมที่เล่นเกมเยือนไม่ดีนะครับผมมองว่าฟามาริเกาสู้ได้วันนี้จะยันเสมอกับบาก้าได้เลือกเชียร์พวกเขาครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังอย่างแน่นอนครับ สรุป สาม ทีมนะครับที่น่าเลือกเชียร์สำหรับหน้าช่องที่ผมคัดสรรมาให้ในค่ำคืนวันนี้ครับทีมที่หนึ่งครับเป็นนีดนะครับทีมที่สองนะครับเราไปกันที่เฟนูร์ดรอตเทอร์ดัมและทีมที่สามเป็นฟามาริเกาครับเป็นสามทีมที่น่าเลือกเชียร์ที่สุดแล้วในค่ำคืนวันนี้ของผมบาสเทพบอลครับสุดท้ายผมฝากไว้เหมือนเดิมแนวทางบทวิเคราะห์วิจารณ์ของผมนะครับที่ให้กับพี่ๆ เอฟ ซี หน้าช่องในทุกๆวันครับผมให้ด้วยเหตุผลฟุตบอลครับข้อมูลฟุตบอลเรามีและความน่าจะเป็นของเกมนั้นๆครับไม่ใช่เปิดคลิปมาแล้วชี้ทีมนู้นทีมนี้มั่วซั่วแบบนั้นไม่มีข้อมูลแบบนั้นผมไม่ทำอันนี้ผมมีข้อมูลและมาบทวิเคราะห์วิจารณ์มาให้นะครับมีบทวิเคราะห์วิจารณ์มาให้ในทุกๆวันจะมาไม่มาอีกหนึ่งเรื่องนะครับแล้วฝากกันไว้ครับพี่น้องท่านใด เอฟ ซี ท่านใดครับที่ยังไม่มีครอบครัวฟุตบอลดีๆอยู่และอยากได้มากกว่านี้มากกว่าตัวหน้าช่องตัว วี พี ตัว Super วี พี มีให้ทุกวันครับแค่เปิดใจเท่านั้นจิ้มเข้ามาใต้รูปโปรไฟล์ได้เลยนะครับย้ำว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับค่ำคืนวันนี้ผมขอให้ เอฟ ซี บาสเทพบอลทุกท่านโชคดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ